จ้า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  จ้าจ้า จ้าจ้า เดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Jenny Thai-UK ค่ะ กลับมาพบกับเจนนี่คนเดิมอีกแล้วนะคะดาดา Hello สบายดี Hello everyone welcome back to my channel สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งสปปลาวแล้วก็ เอฟ ซี ที่อาศัยอยู่ทางต่างประเทศทุกคนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการ Reaction ของเจนนี่นะคะ ผ่านไปแล้วก็หลายเพลงชื่นชอบกันไหมคะถ้าชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ชอบไม่ชอบก็กดไลค์เอาไว้ให้เจนนี่ด้วยนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เจนนี่ก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขในครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ เจนนี่จะมา Reaction ค่ะ เพลงที่เจนจะ Reaction ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเพลงแบกไม่ไหวนะคะ ก็เป็น cover by อ่า โฟร์ อีฟ นะคะ Girl Group อ่า Dance Performance by โฟร์ อีฟ นะคะ ศิลปินทั้งหมดนะคะมีสี่ท่านนะคะ นั่นก็คือน้อง Punch น้องไม้แล้วก็น้องตาอ้อม แล้วก็อีกคนนึงคือน้องฝ้ายนะคะ จะได้ข้อคิดแล้วก็ทัศนคติดีๆอะไร แล้วก็จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปฟังพร้อมกันค่ะ ไปค่ะน่ารักกันทุกคนเลยนะคะ
จ้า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  จ้าจ้า จ้าเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไงแบกคนเดียวไม่ไหวรักที่มันพังทลายต้องทนให้ไหวไม่ให้เธอไปกับฉันไม่อยากให้เธออยู่ Yeah ฉันไม่อยากให้เธออยู่ Yeah ฉันอยากให้เธออยู่ Yeah ต้องทนให้ไหวไม่ให้เธอไปแค่ฉันไม่อยากให้เธออยู่
หนักเหลือเกินเหลือเกินเรื่องจริงที่เราต้องมาเผชิญ เกลียดเหลือเกินเหลือเกินก็คงจะได้แค่ Let it burn
เธอเองก็ช่วยกันเลยสักนิด จะให้ฉันคิดยังไงต้องแบกความรักคุณพังไม่ไหว มันจะทนไม่ไหว
รักมันไม่เกินที่จะพอเธอมันไม่อยากจะไปต่อ ฉันเองก็ชักจะเริ่มท้อ รู้ที่จะทนทำยังไง ตอนนี้มันเริ่มไม่โอเค เธอไม่พอใจเธอก็เท อยู่ต่อกันก่อนจะได้ไหม baby
แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไงแบกคนเดียวไม่ไหวรักที่มันพังทลาย
ต้องทนให้ไหวไม่ให้เธอไปเกิดฉันนั้นอยากให้เธออยู่
จ้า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  จ้าจ้า จ้าจ้า จ้า จ้า จ้า
ต้องทนให้ไหวไม่ให้เธอไ
เธอฉันอยากให้เธออยู่
เธอนั้นทนไม่ไหวเธอต้องการจะไป เธอคงเบื่อว่าไหมความรักของเรามันเก่าใช่ไหม
ฉัน รู้ว่าฉันเคยผิดพลั้งอยากขอโอกาสอีกครั้งแต่เธอก็ไม่สนใจไปรักฉันตายลำพัง
เธอบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้ทั้งทั้งที่เราเคยเข้ากันบ่อยทุกๆวันนี้เวลาที่เธอจะไม่เธอกินข้าวไม่อร่อย
ถ้าเธอนั้นต้องการเดินจากไปเธอรักไม่ไหวฉันก็ต้องปล่อยแค่อยากให้เธอยังอยู่กับฉันตรงนี้อีกหน่อยฉัน
เดียวไม่ไหวละทนอีกนิดได้ไหมฮะอยู่เป็นเพื่อนกันแป๊บนะ สู้มาตั้งนานก็ไฟมาตั้งนานจะไม่ยอมตอนนี้ก็ไม่ทนแล้วเคยเคียงคู่กันมาเลยหยุดอยู่วันนี้มาเฉลยหมดใจแล้วเทกันไปเฉยงงดิอย่างนี้ก็ได้เหรองงเลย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 
แบกคนเดียวไม่ไหวฉันมันกำลังจะตายแบกคนเดียวไม่ไหวฉันควรจะทำยังไง แบกคนเดียวไม่ไหวรักที่มันพังทลายต้องทนไม่ไหวไม่จะไป 'cause ฉันนั้นอยากให้เธออยู่ yeah ฉันอยากให้เธออยู่ yeah ฉันอยากให้เธออยู่ yeah
Oh yeah
ต้องไม่ไหวไม่จะไป 'cause ฉันอยากให้เธออยู่ ไม่ไหวไม่จะไป 'cause ฉันอยากให้เธออยู่
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับเพลงแบกไม่ไหวค่ะ เพราะมากเลยนะคะกับซีสาวเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ ยังไงเจนก็ฝากติดตามผลงานของน้องเขาเอาไว้ด้วยนะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube ด้านบนนี้เลยค่ะ เข้าไปแล้วก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้องๆเขาเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รู้จักกับเจนนี่นะคะ สามารถเข้าไปรับชมรับฟังในช่องทาง YouTube นะคะ Jenny Thai-UK ด้านบนนี้เลยค่ะ เข้าไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดฮิตกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเจนนี่เอาไว้ด้วยนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้นะคะผิดพลาดประการใดเจนต้องขอโทษขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อยากให้เจนนี่ reaction เพลงไหนชื่อเพลงนะคะ ศิลปินผู้ร้องนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ เจนนี่ก็จะทยอย reaction ให้นะคะ เพลงไหนที่สามารถ reaction ให้ได้นะคะ เจนก็จะทยอย reaction ให้ค่ะ น้องนะคะร้องเพราะมากนะคะ สวยแล้วก็ strong นะคะ เต้นได้มีพลังคุณภาพมากเลยนะคะ ชอบมากๆเลยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีอีกหลายๆ เพลงที่ตามมานะคะของอวง โฟร์อีฟ นะคะ อย่าลืมนะคะเข้าไปรับชมรับฟังแล้วก็ติดตามผลงานน้องๆเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เจนขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย